สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุดินนะคะ ราศีธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรนะคะ เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย แปลว่าเราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ที่มันคงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ธาตุดินนะคะ ใบแรกของคุณเลย นะคะ ธาตุของคุณขึ้นมาเลยเนาะ King ถือเหรียญ King of Pentacles นะคะ ถามว่าคุณเป็นยังไงตอนนี้ หมอมินว่าคุณก็คงไม่อยากตามใครเหมือนกันเนาะ นะคะ King ถือเหรียญขึ้นมาเลย สภาวะที่นิ่งเงียบ Hermit เนี่ยหมอมินว่าเขาคิดนะ เขาก็ทบทวนบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไพ่ตรงนี้มันหมายถึงว่าคุณหรือเขาก็ได้นะ ที่ไม่สามารถเอาใครออกจากหัวได้ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือน Devil อาจจะเป็นพลังงานที่ ความสัมพันธ์เจอคนที่ไม่ชัดเจนก็ได้ หรือเขามีทางเลือกเยอะก็ได้ หมอขอดูนิดนึงหรือความสัมพันธ์มันอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณต้องการอะไรที่ชัดเจนหรือเคลียร์พลังงานบางอย่างก็ได้หนึ่งดาบเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ดาวถามว่าเป็นยังไง The Lover ดวงมีเสน่ห์นะคะ บางคนอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเองธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ ธาตุลมตุลกุมเมถุนหมอมินไม่รู้ว่าคุณไปส่องใครหรือใครส่องเราอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ มาดูกันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้สิงห์ลัคนาสิงห์นะ The Tower นะคะ Justice ชาวตุลลัคนาตุล The Lover เมถุนลัคนาเมถุน 9 เหรียญ 6 เหรียญ 8 ดาบ 6 ไม้เท้า 6 ถ้วยนะคะ King ถือเหรียญ The Hangman Queen เหรียญ Knight ถือดาบนะคะ เด็กถือ ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น8เหรียญ หมอขอพูดถึงที่ผ่านมาก่อนนะคะ ที่ผ่านมา อันนี้นะคะ อาจจะคุณไปจับได้ไปโป๊แตกบางอย่างว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่า ทำให้ความสัมพันธ์คือ เราก็พูดนะคะพอรู้ปุ๊บเราก็มีปัญหาเลยทะเลาะกันหรือไม่ก็คือความรู้สึกพังแล้วก็ตัดกันไปด้วยอารมณ์ก็ได้ นะคะ ตรงนี้หรือ พวกคุณนี่แหละค่ะมีทัศนคติที่ไม่เคยตรงกันเลยขัดแย้งมีปัญหาพูดจากันรุนแรงและแล้วดูนะคะไพ่ขึ้นมาเนี่ยตีคู่มา แต่ว่าหันหลังให้กัน ถามว่าเป็นยังไงพวกคุณก็คิดถึงกันแต่ฉันไม่ง้อ นะที่ผ่านมาพอมีปัญหาขัดแย้งกันปุ๊บก็ต่างคนต่างหันหลังให้ไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณไปเจอใครก็ได้ที่ หรือเราก็ได้นะคะยังไม่ได้พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์กับใคร โฟกัสแต่เรื่องตัวเองเรื่องเงินเรื่องงานหรือเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณมากๆความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อได้กลับไม่ถึงไพ่ตรงนี้หรือ คุณนะคะ ถ้าไม่คุณก็เขานะ The Lover นะแปลว่ามีคนใหม่มาคุยคนเก่าก็มี ถ้าคุณบอกหมอเราคุยกับคนนี้คนเดียว ก็แปลว่าเขามีทั้งคนคุยคุณด้วยและคนเก่าของเขาที่วนเวียน และแล้วความสัมพันธ์มันก็รู้สึกว่าไปจับได้ไปโป๊แตกบางอย่าง นะคะมันจำเป็นต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างสำหรับบางคนหรือเหตุผลที่คุณจะต้อง move ออกมาเพราะเขาไม่ชัดเจนวนๆเวียนๆมาหลายรอบ เขาไม่ได้ทำให้คุณเห็นว่าคุณมีค่า The Devil นะคะไพ่ตัวนี้หรือเขาเจ้าชู้นะคะ วนๆไปๆกลับๆมาหลายรอบแล้วแปดถ้วยนี่เป็นความรักเป็นความสัมพันธ์ที่คุณห่างออกมาเดินออกมานะคะ ตรงนี้นะถ้วยมันไม่ได้ล้มนะ แต่ความรู้สึกของคุณว่าคุณทำดีมาทุกอย่างแล้วเขาไม่เห็นคุณในค่าเรา ไม่ใส่ใจเราคุณก็ move นะคะ ตรงนี้ดีกว่านะเป็น2ประเด็นนะบางคนเจ้าชู้นะคะ สภาวะที่ไม่รู้จะเอายังไงมีทางเลือกตัวเลือกนะคะและกรณีบางคนเป็นปัญหาความไม่เข้าใจนะคะ ความขัดแย้งห่างเหินทะเลาะกันได้ด้วย และต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ ตรงนี้ด้วยนะ ที่ผ่านมาหมอว่าบางคนนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเสียเงินเสียใจและเสียทรัพย์เพื่อคนคนนี้ด้วยนะบางคนที่ผ่านมา ทีนี้หมอมินขอดูนิดนึงว่า เขาเป็นยังไงบ้าง แต่คนที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ยนะคะ เป็นยังไง เราจะจบกันจริงไหมนะคะ คิงถ้วยนะคะไพ่คนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้2ถ้วย9ถ้วยนะคะเป็นรักเพศเดียวกันได้ด้วยและรักซ้อนด้วยนะคะ9ถ้วย เด็กถือเหรียญมีคนอายุน้อยนะคะ4ถ้วยนะคะ คนนี้ไม่ได้ดั่งใจเนาะเบื่อนะคะ The World นะคะเป็นความรักที่อาจจะอยู่ไกลได้ด้วย หรือเคย move on เป็นวงกลมกับคุณมาแล้ว บางคนถูกปิดกั้นกันมีกำแพงต่อกันนิ่งเงียบ หรือสุดท้ายก็คือบล็อกนะคะได้ด้วยนะคะ3ถ้วย คนนี้นะคะเหมือนเป็นคนชอบกินชอบเที่ยวยังรักสนุกนะคะ ตรงนี้อยู่นะ หรือนะคะถ้าเขาไปดิวเป็นคนใกล้ตัวนะ ไปคบไปดิวไปจีบนะคือเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงาน5ถ้วยหมอมินว่าคนคนนี้ยังรู้สึกเสียดายคุณอยู่ลึกๆในใจนะคะ The Judgment เหมือนตัวเขาเริ่มตื่นรู้เริ่มเรียนรู้ว่าคุณเป็น Empress เห็นไหมคะตกตำแหน่งความคิดของเขาก็คือคุณ คุณน่าจะดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่างเอาใจใส่ดูแลดีมากๆนะคะ3ดาบนะคะรักสามเศร้า หรือพูดจาทิ่มแทงใจกันและกัน9ดาบหมอมินว่าเขาคิดมากและเครียดนะคะตรงนี้นะ The Tower เป็นเรื่องของคุณเลย น่าจะมีปัญหาบางคนทะเลาะถล่มกันนะคะ หรือไปจับได้โป๊แตกนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันใหญ่โต แล้วก็เฟดตัวออกมาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนจบอะไรกันทันหัน นะอยู่ๆเขาก็นิ่งเขาก็หายไป แต่ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งดาบหมอมินว่าลึกๆเขาก็ต้องการเคลียร์กับคุณนะ เดี๋ยวหมอมินขอดูก่อนนะว่า ถ้าเขาอยากพูดอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ที่เขาเงียบนิ่งไปเป็นคลิปแรนดอมของชาวธาตุดินนะคะ มาดูกันนะคะ Emperor คุณเป็น Empress ตรงนี้นะหมอมินว่าการไม่มีคุณเขาก็เหมือนขาดบางอย่างเหมือนกันนะคะ เขาอยากบอกอะไรเขาบอกเขาก็เครียดนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ Justice นะคะ อยากกลับมาพูดมาคุย นะคะ ด้วยเหตุผลสองไม้เท้ากำลังรออยู่รอโอกาสรอจังหวะรอดูสถานการณ์เขาก็บอกเขาก็เสียใจนะในสิ่งที่มันผิดพลาดหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ถ้วยคือความรักมันพังลงไป นะคะเนี่ยเขาบอกคุณคือ Empress ของเขา เราปิดกั้นกันหรือเปล่านะคะเรามีกำแพงกัน The World ไพ่ตรงนี้มันหมายถึงว่าที่ผ่านมามันสิ้นสุดหรือเปล่า นะตัวเขายังคิดถึงคุณอยู่นะยังกอดรัดความรู้สึกนี้ไว้อยู่ทีนี้หมอขอถอดใจให้นะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกท่านนะเนาะหมอขอถอดใจเขาคิดและรู้สึกไงกับธาตุดินบ้างที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ย เขาคิดและรู้สึกไงกับคุณนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เขาก็คิดนะในสิ่งที่เขา นะคะหรือคุณก็ได้ที่ฟูมฟักกันมาหรือสิ่งที่คุณให้ใจให้ความรู้สึกดีๆนะคะตรงนี้เขาก็เหมือนคิดอยู่ว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทนั่นแหละค่ะรอเจ็ดเหรียญคือรอ ไพ่ Judgment นะคะเหมือนเขาอยากปลุกสิ่งที่มันห่างหายหรือตื่นรู้หรืออะไรบางอย่างหมอมินว่า ใจลึกๆก็อยากนะคะใจลึกๆเขาก็คาดหวังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณเหมือนกันเนี่ยค่ะหนึ่งถ้วย หมอมินว่าเขายังถือคุณไว้ในมือเลยนะคะตรงนี้ The Star นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะที่ผ่านมามีการเทกันไปไหม บางคนความสัมพันธ์อยู่ไกลกันหรือเปล่าใจลึกๆเขาก็อยากให้คุณ take action บ้างนะคะมีสภาวะที่มีคนที่ถูกทอดทิ้งหรือโดดเดี่ยวหรือ มีคนที่ take action อยู่ฝ่ายเดียวอีกคนเอาแต่เงียบเอาแต่นิ่งไม่ได้ใส่ใจมากพอหรือเปล่าเขาก็เครียดนะคะไพ่ตกเนี่ย นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ บางคนอายุที่แตกต่างบางคนมีอีโก้นะคะตรงนี้คิดถึง นึกถึงอยู่ สามไม้เท้านะคะเป็นการที่อาจจะภาวะที่อยู่ไกลกันหรือเขาคิดและวางแผนนะคะที่อยากจะกลับมาคุยมาเริ่มต้นใหม่ๆ ตรงนี้ใจลึกๆก็รอคุณมาง้อหรืออยากมาง้อคุณก็ได้ ไหนถือเหรียญนะคะ เขาบอกเขาโดดเดี่ยวถ้าไม่ได้แปลว่าตัวเขาไม่มีตังค์นะ <laughs> 5เหรียญมันแปลได้2อย่างถ้าคุณเคย support เขาเขาอาจจะคิดว่าตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องเงิน หรือถ้าความรักไม่เข้าใจกันเขาบอกเขาโดดเดี่ยวรู้สึกเหงาเวลาไม่มีคุณ นะคะ ต่างคนต่างคิดต่างคนไม่ได้ใส่ใจกันเห็นไหมคะ Hermit เนี่ย ตรงนี้ ที่เงียบไปนิ่งไปไม่ใช่ไม่รู้สึกนะเขาก็คิดถึง ทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ เนี่ยเขาก็อึดอัดที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ที่คุณเงียบไปนิ่งไปนะคะหมอมินว่าเขาก็อึดอัดแต่ความรักมันเหมือนระแวงกันนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้มีคนแอบทำอะไรลับหลังกันไหมใจลึกๆก็รักและคิดถึงนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะบางคนมีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งกัน บางคนเป็นความหึงหวงความระแวงความห่างไกลนะคะได้ด้วยนะ เดี๋ยวหมอขอดู action นะคะ15วันนี้จะเป็นเช่นไร คนที่เงียบไปนิ่งไปนะคะ เราจบกันไปแล้วใช่ไหมของหัวข้อนี้นะคะบางคนอาจจะอยากรู้ไอ้คบกันมาเรามีปัญหาขัดแย้งกันเนี่ยเขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยเราจบไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะขอดูนิดนึง15วันนี้ คิงถือถ้วยนะคะตรงนี้ของชาวธาตุดิน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนตลอดนะคะวันเวลาก็ผ่านไป Knight ถือถ้วย ห้าไม้เท้าขึ้นมานะบางคน ทัศนคติอะไรต่างๆที่ความคิดความอ่านไม่เคยตรงกันตรงนี้นะหรือมีคนหมู่มากเช่นคุณพ่อถ้าไม่ใช่กับคุณแม่ที่หมอพูดนะหลายๆคนก็แค่มายกตัวอย่างอะเนาะคุณแม่คุณพี่คุณเพื่อนฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เราวุ่นวาย นะคะหรือเรานี่แหละค่ะหรือตัวเขานี่แหละตีกันในหัวเนี่ย หนึ่งไม้เท้า นะคะ ควีนดาบนะคะ10เหรียญ The Sun Justice ชาวตุลลัคนาตุลนอกนั้นหมอมีนอ่านธาตุให้หมดแล้วนะ คะ10ถ้วย เด็กถือดาบ คุณหรือเปล่าเนี่ยนะสองครั้งละส่องเขาหรือมีคนมาส่องเราอยู่ ใจลึกๆเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะMagician ควีนเหรียญ นะคะถ้าลดอีโก้ลงได้บางคนจะได้กลับมาเริ่มต้นคุยกันใหม่ถ้าสมมติปัญหาเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจประเด็นนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้ไนท์ถือไม้เท้าค่ะ มาดูนะคะ ตรงนี้ของคุณคิงเหรียญดูนะคะ ส่วนอีกคนเป็นควีนเหรียญถามว่าพวกคุณคิดถึงกันไหมธาตุดินคิดถึงกัน ได้แต่ส่องนะคะ ได้แต่คิดถึงแต่ยังไปไม่ถึง เพราะหนึ่ง อีกคนอาจจะอยากวนกลับมาคุย แต่คิดว่าคุณจะตัดเขาไปไหม จะทะเลาะกันไหม จะเหมือนเดิมไหม ทั้งรักและเหนื่อย นะคะ หรือคุยกันแล้วมันจะรู้เรื่องไหมระแวงกันหนักกว่าเดิมไหม นะคะ ตรงนี้หรือมีอีโก้ก็ได้ เธอเงียบฉันก็เงียบ นะคะ แต่ถามว่าคุณเป็นยังไง หมอมินว่าคุณก็ไม่ได้มีความทุกข์ร้อนอะไรนะคะ คุณก็มีความสุขดีในพื้นที่ของคุณ บางคนมีคนใหม่มาดีลแล้วด้วย เริ่มต้นงานโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง มีเสน่ห์แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปคุยกับใครแหละ ตรงนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาตรงนี้ แต่ถ้าวนกลับมานะคะ หมอมินว่าลดทิฐิลงนะแล้วลดเนี่ยปัญหาความขัดแย้งจะมี ที่จริงไพ่พวกนี้มาตีมาคู่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ หมอมินว่าพวกคุณยังคิดถึงกันอยู่ เพียงแต่เนี่ยมีโอกาสมีใครมาง้อนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาเรื้อรัง เนี่ยค่ะ แต่หมอเชื่อว่า เห็นไหม10ถ้วยตรงนี้นะคะ ช่วงเวลาที่มีความสุขมันก็มีนะคะ ช่วงเวลาที่เติมเต็มกันก็มี แต่ช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเข้าใจมันก็มี บางคู่จะได้กลับมาง้อมาคืนดีกันนะคะ เพียงแต่ คุยกันด้วยเหตุผล ถ้าเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจ จะมีปัญหาขัดแย้งกันเองนะคะ แต่ตอนนี้หมอเห็นมีคนที่ส่องคุณอยู่ บางคน ได้แต่ส่อง นะคะอ่ะ ขอไพ่แนะนำดูไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้างนะคะ The World 1เหรียญ สเตนนะคะ คิงเหรียญ1ถ้วย2ถ้วยนะคะ จัดเม้น <laughs> โอเค3ไม้เท้า ไพ่ของหมอออกมาแบบนี้นะคะ ว่าจริงด้วย พวกคุณนะคะ ตัดกันไม่ขาดอาจจะได้วนเวียนเนี่ยกลับมาคุยกัน ขอให้ลดอีโก้ลดทิฐิลง บางคนคิดถึง นะคะ เสียดายก็ตัดไม่ขาดเพียงแต่จะมาง้อไหมนะคะ เร็วๆนี้ไหมหรือรออีกสักพักนึง นะความรักคือความเข้าใจเป็นการเริ่มต้นใหม่ได้หมอไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรในนี้ด้วยนะคะ ถ้าหมายถึงว่าคนที่คนคุยอยู่นะตอนนี้หรือมีปัญหาเรื่องประเด็นความไม่เข้าใจที่เงียบนิ่งห่างกันไป นะคะ ในหัวข้อนี้มีเกณฑ์จะได้กลับมา เริ่มต้นคุยกันใหม่นะคะ คุยด้วยเหตุผลหรือลดทิฐิลดอีโก้ลงนะคะพวกคุณยังคิดถึงกันอยู่ ขอบคุณมากมายค่ะ ชาวธาตุดิน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ